เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Coma 2 Vicious Sister นะครับผมหลังจากที่ เราตามพี่หมูอ้วนเข้ามาข้างในนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรโซโซนี่แหละ <laughs> แล้วเราก็ เข้ามาใน The Coma นะครับผมเหมือนเราจะมาติดอยู่ในนี้ หลังจากที่เราตามเขามาในห้องนี้อุ้ย ต่อจากเมื่อวานแล้ว นั่นมันอะไรนะ ร่างกายของพวกคนในทางเดินราวกับว่าถูกหลอมขึ้นมาจากขี้ผึ้งท่าทางผิดธรรมชาติของพวกเขาทำให้มันเป็นภาพที่น่าขนลุกจริงเหรอ ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วนี่ฉันกำลังฝันร้ายอยู่ใช่ไหมตื่นสิตื่นสิ โอเค <laughs> เมื่อกี้เสียงดังไปปะ <laughs> โอเคซากศพอาจจะหล่นลงมา จากเพดานได้ถ้าคุณถูกมันหล่นใส่ค่าพลังของคุณจะลดลง1หน่วย อ๋อประมาณนี้เหรอหากคุณถูกโจมตีด้วยมือมรณะคุณจะติดสถานะเลือดออก ส่งผลให้ค่าพลังสูงสุดของคุณลดลงชั่วคราวคุณจะสูญเสียค่าพลัง1ชีวิตจากสถานะเลือดออกหากคุณไม่ใช้ผ้าพันแผลอ๋อ ก็คือถ้าเราไม่ใช้ผ้าพันแผลเราจะเสีย1หลอดแน่นอนการย่อหลบจะทำให้สูญเสียค่าพลังจำนวนหนึ่งทว่ามันอาจจะช่วยชีวิตคุณไว้ได้ในยามที่คุณตกอยู่ในอันตราย โอ้ my god อะไรนะกดอะไรนะ ชิบหายกด LT เหรออ๋อนี่ไง กดนี่ครับผม โอเค อุ้ยเปิดแผนที่ยังไงเอ่ย ตอนนี้เรา หลุดเข้ามาในโรงเรียนหลอนอีกแล้ว เราต้องไปไหนครับ เดินด้านซ้ายก่อนแล้วกัน เราต้องคอยดูด้วยเพราะมันมีมือปริศนาคอยจะดึงรั้งเรา นั้นผมขอไปชั้นล่างก่อนแล้วกัน เฮ้ยเราต้องไปไหนวะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนว่ามันจะมีคนมาอยู่แถวนี้ คนมาหาเราก่อนตอนที่เราสลบอะจำได้ปะทุกคน เผื่อไม่มีใครจำไม่ได้ มีใครอยู่ไหมปล่อยฉันออกไปที ใครก็ได้ขอร้องล่ะ ประตูนี้มันล็อกแน่นเลย ตรงนี้มีกระดาษโน้ตอยู่ด้วย กรุณาออกไปทางอาคารฝั่งตะวันตกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำโรงเรียน ชั้นที่3ตรง โรงอาหารมีทางเดินไปฝั่ง ตะวันตกอยู่ โอเคขอบคุณมาก มีเงินปะ มี 7,000 หยวนมี 7,000 วอนอยู่ ผ้าพันแผล แล้วก็น้ำซื้อน้ำหน่อยแล้วกัน เวลากินก็น่าจะต้องกดเอา ชั้น3เหรอ อันนี้เข้าได้ไหม กดวิ่งกดโอเค ขออนุญาตทดสอบก่อนนะรากปีศาจนี่มันฝังตัวและเติบโตไปตามแนวกำแพงของโรงของโถงทางเดิน หมายถึงโถงทางเดินแหละ ของโถงแหละ นะ ไปดีกว่าโอเคครับผมก็เหมือนเดิม stamina save ไว้เยอะๆเผื่อจะได้จู้กับ อาจารย์ผีเราจะเจอไหมอ่ะ <laughs> อุ้ย ขอบคุณมากเงินตาเป็นของต้องการ เรามีเวลาเราจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม โอ้ ผมสามารถเปิดแผนที่ได้แล้วทุกคน กดเปิดเป็นละ มันสอนนะดิแต่คุณลืมมันดิสิ่งที่คุณค้นพบจะปรากฏอยู่บนแผนผังอันนี้คืออะไรเอ่ยคือแสดงถึงสถานที่น่าสนใจ เตือนก็คือสถานที่ที่คุณต้องไป ไม่มีที่ไหนน่าสนใจเลยเหรอ ไม่เลยนะ ไม่มีครับ โอเคเหมือนจะมีแค่สถานที่ที่น่าสนใจเอ้ยที่ต้องไปก็คือแค่ตรงไปข้างบน ใช่ไหม ไม่มีเลย โอเคขอบคุณครับ นั้น กดอย่างอื่นได้ไหมอันนี้คืออะไร กดข้างล่างก็คือมินอาใช้ช่องเก็บของที่อยู่ในกระเป๋าเป้ของเธอตอนนี้คุณสามารถเก็บของได้เพียงแค่4ช่องเท่านั้นกรุณาเลือกให้ดีอ๋อสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับภารกิจ จะถูกเก็บไว้ในช่องกระเป๋าอีกส่วนคุณจะไม่สามารถทิ้งหรือใช้สิ่งของเหล่านั้นได้เมื่อไอเทมเหมือนไอเทมทั่วไปเราสามารถอัพกระเป๋าได้ด้วยเหรอ โอ้ขอบคุณครับ อันนี้กระเป๋าอันนี้เหมือนจะเป็นโน้ต มีโน้ตปะ เหมือนจะไม่มีโน้ตมีโน้ตไหม ล็อก โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับผม มันจะมีอะไรแบบซุกซ่อนออกมาจาก หลุมมืดหรือเปล่าโอ้ เข้าได้ อ๋อการซ่อนตัวอาจจะช่วยชีวิตคุณได้ใช้สิ่งที่มีอยู่รอบข้างเพื่อซ่อนตัวจากศัตรู และใครคือศัตรูสถานที่ซ่อนตัวแต่ละแห่ง มีความแนบเนียนไม่เท่ากันเลือกให้ดีล่ะ แน่น แน่นนิดนึง ไม่แน่นเท่าไหร่โคตรหลวม อันขวานี่คือแบบ ที่เราอยู่เลยนี่หว่ากด Quick Time กด Quick Time Event เพื่อกั้นหัวใจกั้นหายใจนะครับที่ซ่อนตัวของคุณจะถูกเปิดเผยหากคุณกด Quick Time Event ไม่สำเร็จการกั้นหายใจจะทำให้ ลำบากยิ่งขึ้นหากคุณติดสถานะหอบจากการที่คุณมีค่าพลังต่ำ โอ้ เรียนรู้เรียนรู้ศึกษาโอ้โห อุ้ย ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น โอ้โห เอาวะ เข้าได้ปะไม่ได้นะ เนี่ย นี่ก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เฮ้ยค่อยๆแล้วกัน จึ๊บจึ๊บ ไม่ได้ เออห้องน้ำชาย <laughs> อุ้ยเหมือนอยากจะเข้ามานานแล้ว ตอนแรกเข้าไม่ได้ไง นี่อันนี้ล็อก โอ้อันนี้ซ่อนได้ โอเคห้อง2นะครับ ห้อง2เลยล่ะ นี่มาแล้วครับ หวัดดีเอ้ยนั่นแน่ที่พื้นคืออะไรนะ คุณจะซวบซาบหรือเปล่า โอ้ผู้หญิงคนนั้น เฮ้ยเธอโอเคไหม เธอดูแปลกๆนะฉันควรจะอยู่ห่างเธอเอาไว้ เอา คุณอาจจะสังเกตมันได้ยากจงคอยดูสิ่งแวดล้อมรอบตัว นั่น ซึบ แม่ตีไม่ทันหรอกฮะ ของพวกนี้มัน มีตาสัญลักษณ์แปลกๆเสบียงและอุปกรณ์เหล่านี้ได้รับการอนุเคราะห์มาจากท่านเทศมนตรีจงนำสิ่งที่จำเป็นต่อภารกิจไปซะ มือปราบวิญญาณทั้งหลายฮยองเบเหมือนกล่องจะถูกเปิดไปแล้วเลยจะมีอะไรเหลือบ้างไหมนะ เดี๋ยวมินาขโมยเหรอ โอ้โหกินน้ำหน่อยไหม โอ้เอ้ยไหนผมขอยัดไซส์อะไรล่ะขอยัดใช้ก่อนแล้วกัน ซ้อมโอเค เป็นการเรียนรู้ไง เวลากดใช้ต้องใช้ด้านหนึ่งนะโอ้ยเดี๋ยวค่อยเซฟ มีขนมอีก แล้วเวลาจะ สลับอ่ะถ้าผมจะย้ายอ๋อนี่ไงโอเคทำไปละ โอเคขออนุญาตเรียนรู้ก่อนนะครับทุกคน โทษทีนะ โอเคคุณได้รับกระดาษที่ถูกฉีกออกมานะครับน่าจะเป็น เหมือนคุณพบหน้ากระดาษที่ถูกฉีกออกมา หน้ากระดาษนั้นจะไปปรากฏอยู่ในบันทึก โอเค กดคลิกขวาเอ้ยกด ด้านขวานะครับอุ้ยบันทึก1นะครับผมโอ้โหอ่านเล็กมาก 1/10 ชีวิตในกวางจุงโดยซูมิน ฤดูใบไม้ร่วงปี 1938 ฉันเกิดในครอบครัวที่ยากจน 7 ปีแรกของชีวิตฉัน พวกเราอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆในกวางจู คุณพ่อของฉันเป็นชาวนาส่วนคุณแม่ทำงานที่โรงทอผ้า ฉันกับซูโฮนะครับ พี่ชายของฉันต่างช่วยกันดูแลเรื่องงานบ้านที่คุณพ่อและคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาทำช่วงนั้นทุกคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและพวกเราก็ต้องทำมันด้วยความขยันขันแข็ง7 ปีนั่นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่พวกเราก็มีความสุขและผ่านมันมาได้ เพราะพวกเรามีกันและกันเสมอ พี่น้องสามัคคี ประตูนี้ถูกล็อกด้วยเหรอเนี่ยโหไม่เอานะ บางทีเขาอาจจะทิ้งกุญแจสำรองเอาไว้เคาน์เตอร์ก็ได้ น่าจะลองไปเช็คดู กลืนน้ำลายแป๊บ อุ๊ย มีของข้อความบนกระดาษโน้ตที่บุคคลประจำโรงอาหารถูกเขียนเอาไว้ลายมือที่เร่งรีบคุณได้รับกระดาษโน้ตจากโรงอาหารและคีย์การ์ดบุคลากรโรงเรียน เหมือนจะมีหน้าที่โรงอาหารที่ทำงานล่วงเวลานะ ข้อความในกระดาษโน้ตเขียนบอกให้เธอไปเอาคีย์การ์ดลานจอดรถใต้ดินที่ห้องรักษาความปลอดภัย ในที่สุดฉันจะออกจากที่นี่ได้สักที เย้ ไปไหนอะ หรือว่าเราต้องเลี้ยวขวาปะ ดูแบบแป๊บ โอเค ห้องรักษาความปลอดภัย แล้วก็ลานจอดรถ ผมว่าเจอแน่เลยวะ เฮ้ยจึ๊บปะเหรอนะ แล้วขึ้นไปข้างบนได้ไหม ผมว่ามันมีโน้ตปะ ทุกคนว่ามันจะมีโน้ตแบบที่เราไม่ต้องเข้าไป โอ้ มีห้องนี้นะครับผมตอนนี้เราอยู่ชั้นข้างบนนะไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค หมดนะ เฮ้ยตกใจโอ้โหหัวใจเต้นแรง เจ้าจ้าจ้าเห็นที่พื้นหรือเปล่าทุกคน ไม่เห็นไม่เป็นไรนะแต่ผมเห็นอยู่ <laughs> นั่นแน่ไม่ได้กินหรอก เฮ้ยค่อยๆวิ่ง โอเค เจอเงินโอ้โห หนำเลยท่านี้ เจอน้ำด้วย เดี๋ยวก่อน กินขวดเก่าได้ปะ อ่ะกินยังไงวะ โอเค อึบเลยอึบเลยนั่นแหละ แน่นเลยทีนี้ เฮ้ยโห เฮ้ยจึ๊บ ไม่โดนหรอก <laughs> เฮ้ยจ้ะ ใครอ่ะ ท่านแน่ Who are you คุณได้กระดาษแล้วเดี๋ยวขอซีเคียวก่อน นั่นแน่จะ ล็อก ไอ้ไม่ล็อก โอเคสามหลังสามหลังคือได้หมดแล้วเมื่อกี้ใครปิดประตูใส่เรา บ้าบอสิ้นดี เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคนึกว่ามีอะไรอุ้ย นี่คือเนื้อเรื่องต่อนะครับผม 2/10 วันแห่งโชคชะตาโดยซูมีนะครับ วันที่15สิงหา1945เป็นวันครบรอบอายุ7ปีของฉันและเป็นวันที่ ทั้งประเทศเฉลิมฉลองอิสรภาพหลังจากตกเป็นอาณานิคมของประเทศญี่ปุ่นมานานกว่า35ปีคุณพ่อเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่วันครบรอบวันเกิดของฉันตรงกับวันนี้พอดี ส่วนคุณแม่มองว่าเขางมงายในช่วงปลายเดือนเดียวกันนั้นคุณพ่อก็ประกาศว่าจะขายบ้านและที่ดินตรงนี้พวกเราจะย้ายเข้าไปอยู่ในกรุงโซลเพื่อจะได้อาศัยอยู่ใกล้ๆกันกับครอบครัวฝั่งของพ่อและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าฉันที่ยังเป็นเด็กตัวน้อยในตอนนั้นรู้สึกว่าการเดินทางเข้าเมืองใช้เวลาเป็นชาติพี่ชายของฉันก็เลยสอนวิธีเป่าขลุ่ยเพื่อเป็นการฆ่าเวลา และเขาก็สอนฉันนับตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ช่วงเวลาเหล่านั้นก็ได้กลายเป็นความทรงจำที่ล้ำค่าของฉัน อุ้ย เดินทางไกลนี่หว่าย้ายบ้าน ย้ายมาอยู่ในกรุงโซล โอ้ อยากย้ายบ้างจังโหกระดาษโน้ต โอเคโอเคเหมือนเดิม ไม่เจออาจารย์นะ เจอปะ เจอปะวะ เฮ้ยข้างบนหัวเฮ้ยซึบ โอ้ย ผมกดผิดไปกดอันนี้ โอ้โหเอ้ย พันแผลก่อน <laughs> พันแผลก่อนเราโดนเฉือนนะดิ มันยังไม่ชินอุ้ยอุ้ยมีมืออยู่ในห้องนี้ เห็นนะ โอ้ขออนุญาตเข้าห้องครับ เออ เจ้ย อะไรอ่ะ นี่มันเลือดกับศพจริงๆเหรอแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันต้องโทรแจ้งตำรวจมือถือมาไม่มีสัญญาณเลยตอนนี้เนี่ยให้ตายสิใจเย็นไว้หาทางออกจากที่นี่ก่อน ไหน ในนี้มีอะไรกระเป๋าสตางค์นี่ เขาชื่อฮยองเบ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย เดี๋ยวฮยองเบตายเหรอ เฮ้ยเป็นเจ้าของไอ้นี่นี่ที่เขาหายตัวไปจำได้ไหม ที่ คนเขาคุยกันอะ แล้วแบบหายตัวไปอุ้ยได้สเปรย์มาด้วยสเปรย์ เฮ้ยเขาคงจะพยายามใช้มันแต่ดูเหมือนว่ามันจะช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยไม่ได้เท่าไหร่ ใครเป็นคนทำแบบนี้กับเขากันนะ ฉันอาจจะต้องใช้ มันที่หลังก็ได้โอเค สอนโอ้โห quick time event โอ้โห จะใช้ทั้งทีก็ต้องเตะ ไม่เก็บ <laughs> เราซื้อมาแล้วดิ เผื่อโดนจับบีบคอดิใช่ไหม โอเค เฮ้ยลานจอดรถอยู่ ล่างนี่เอง รีบไปจากที่นี่กันดีกว่า ไปครับ ออกจากที่นี่กันดีกว่า บ้าจริง เพราะไฟดับคีย์การ์ดก็เลยใช้งานไม่ได้ มาดับอะไรตอนนี้ฮัลโหล มันต้องมีเครื่องจ่ายไฟสำรองอยู่แถวนี้แหละ ไม่นึกมาก่อนเลยว่าฉันจะต้องมาเดินอยู่ตัวคนเดียว ในชั้นใต้ดินในเวลาแบบนี้ <laughs> เsave ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดินไกลเฮ้ยเจ๊นะอะไรอยู่ทั้งเท้านะ เดินไกลไม่ดีหรอกนะขออนุญาต save ก่อนเลยแล้วกัน ใครจะว่ายังไงก็ save ไว้ก่อนอุ้ย โน้ตมาอีกแล้วจากไหนเนี่ยโห 5/10 ทำไมมันข้ามมาไกลจังเลยล่ะครับผมอุ้ย 5/10 ฤดูร้อนปีที่ 1950 โดยซูมินนะครับผมไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ร้ายที่จะเกิดขึ้นในฤดูร้อน 1950 เลยแม้แต่น้อยทันทีที่กองทัพของเกาหลีเหนือข้ามผ่านเส้นขนานที่ 38 ซึ่งเป็นเส้นแบ่งแยกดินแดนระหว่าง2ประเทศมาสถานการณ์ในเขตของเราก็ลุกเป็นไฟพวกเราได้ฟังคำประกาศจากท่านประธานาธิบดีผ่านทางวิทยุ เขาแนะนำให้ประชาชนอยู่ในกรุงโซลและเชื่อมั่นในรัฐบาล ครอบครัวของเรารู้ดีว่าอันตรายจะต้องมาถึงโซล พวกเราก็เลยรีบเก็บของทุกอย่างเท่าที่แต่ละคนจะถือไหว และอพยพออกจากเมืองไปด้วยการเดินเท้า เราเดินทางไปถึงอีกฝั่งของสะพานข้ามแม่น้ำฮันก่อนที่จะถูกทำลายลงด้วยฝีมือของกองกำลังทางฝั่งเรา มันเป็นการเดินทางที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของพวกเรา ความโศกเศร้าและปวดร้าวอยู่กับเรามาตลอดทาง จนในที่สุดพวกเราก็มาถึงปูซาน เมืองสุดท้ายที่ยังไม่กลายเป็นซากปรักผักพัง เมืองที่ซูโฮ ผู้ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มอายุ 16 ปี ประกาศว่าจะไปเป็นทหารอาสาสมัครร่วมกันกับนักเรียนคนอื่นๆ ฉันค้านเขาสุดชีวิต แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เดี๋ยว โอเค set by ก่อน โอเคนะ set by นะ มีน้ำนะ โอเค โอ้โห ติ๊ดๆอีกแล้ว เก็บไม่ได้อีก อันนี้อ่ะ โอ้ผ้าพันแผลของดีครับ ได้ใช้แน่นอน ไป ดูนี่มันเหมือนจะเป็นเครื่องจ่ายไฟนะ ฉันอาจจะต้องทำให้มันทำงานได้ ก็จัดอีกครับผม ล่างซ้ายบน ขวานี่หว่า ล่างขวาบน ขวาล่างขวา โอเค สวย เย้ เหมือนมันจะได้ผลนะ
작동하고 있어.
ยัตตา ภาษาเกาหลีนี่หว่า ไม่ใช่ญี่ปุ่น ไปลุย หุย ชิบหายแล้ว
어?
ฮึ
누가 들어온 것 같은데.
มีใครเดินมาเหรอ ชิบหายแล้ว
거기 누구세요?
สวัสดีค่ะ อย่าไปทักทายเขา อุ้ย
누구니?
อยู่ตรงนั้นนะ
어서 나와.
ช่วยออกมาหน่อยได้ไหม ไม่ อย่าออกมา
송 선생님?
อาจารย์ทรงเหรอคะ
아, 살았다.
ขอบคุณพระเจ้าหนูนึกว่าจะ
저 혼자 학교에 남겨진 줄 알았어요.
ติดอยู่ที่นี่คนเดียวซะอีก โอ้ย อย่าไปติดกับสิ
귀염둥아,
ดูสิว่าสัตว์เลี้ยงของฉันเจออะไร
뭐 재미있는 걸 찾았나 보지?
เอ้าชิบหายแล้ว
아하,
ฮะ ผู้บุกรุกอีกคนที่แอบเข้ามายังบ้านอันแสนอบอุ่นของเรา
또 다른 불청객이 길을 잃었나 봐?
ชิบหายแล้ว
네?
เอ๊ะ นั่นเด้ชิบหายแล้ว เหมือนจะเกิดเรื่อง
그렇다면 크게 환영해주지 않을 수 없지.
งั้นเรามา ต้อนรับเธอเข้าโรงเรียนอย่างเป็นทางการสักหน่อยดีไหม
그렇지?
ไม่ เฮ้ย อย่า น่ากลัว อาจารย์อย่าร้อง อาจารย์อย่าร้อง ขอร้องอะ ไปไหนอะ กดซุป เข้าตู้ โอ้ย อาจารย์เวอร์ชั่น 0.8 เฮ้ย ฉันคิดว่าอาจจะเพิ่งเดินผ่านไป ต้องรีบวิ่งไปทางลานจอดรถเดี๋ยวนี้ ไปเหรอ ไปเหรอ ไปจริงอะ เหนื่อยตาย เหนื่อยตาย โอ้ย ใครมันหัวเราะวะ ตลกเหรอฮะ ตลกมากเหรอฮะ วิ่งดิครับ วิ่งดิครับ เชอริฟ กินน้ำ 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 ดีแล้ว มาแล้วค่ะ ได้โปรดหยุดเถอะ นี่อ่ะ
제발,
ฉันต้องหนี
제발요.
ฉันต้องหนี หนี เอ๊ะ ใครอ่ะ เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นในโคดูโคม่าเนี่ย <laughs> ขึ้นมาสิ
어서 타!
เร็วเข้า โอ้ย เธอตามเราไม่ทันแล้ว
이제 따돌린 것 같아.
โอ้ย เดี๋ยวก่อน คุณเป็นใครน่ะ
잠시만요. 누구신데 절 구해 주 신 거 죠?
เดี๋ยวพูดที่นานาจะรอฟังเสียงเกาหลีอยู่ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ทัน
안에 들어가서 숨어 있어.
เข้าไป
난 저 녀석을 유인할게.
หาที่ปลอดภัยข้างในซะ ฉันจะล่อมันไปที่อื่น เอา
도대체
เขาเป็นใครกันนะ
누 구지?
เขาเป็นเด็กแว้น เด็กแว้นเดอะโคม่า2อ่ะ <laughs> อุ้ย สถานีตำรวจทรงลือ ทรงลือ อุ้ย โอเค เรามาถึงสถานีตำรวจแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่อาจารย์ทรงหรือเปล่า ทุกอย่างมันแปลกเกินไป ฉันหวังว่าคืนนี้จะไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้วนะ เขาพาฉันมาส่งที่สถานีตำรวจ ฉันควรจะเข้าไปแจ้งความ พ่อกับแม่คงเป็นห่วงฉันแย่แล้ว จริงเหรอ พ่อกับแม่นะ นี่แน่ save ก่อนเลย โอเคนะครับผมก็ part นี้น่าจะต้องหยุดพักจริงๆก็เจอเพื่อนไง เดี๋ยวค่อยเราค่อยแล้วกัน มีใครอยู่ข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวนะ นั่นมัน เซโฮนี่ เขามาทำอะไรที่นี่นะ เอ้านี่ไง เซโฮเพื่อนรักที่ล่อเรามา มินา เธอมาที่นี่ได้ยังไงน่ะ ฉันติดอยู่ที่โรงเรียนน่ะ ฉันเกือบจะออกจากที่นั่นไม่ได้แล้ว เฮ้ย ฉันต้องคุยกับตำรวจ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่โรงเรียน พวกเขาจะต้องส่งเจ้าหน้าที่สักคนไปที่นั่นนะ ใจเย็นก่อน เธอหายใจไม่ทันแล้ว รู้ได้ไง ทำไมเธอไม่สงบสติอารมณ์ลงก่อนแล้วเล่าให้ฉันฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ฉันอาจจะช่วยเธอได้ก็ได้นะ มีคนถูกฆ่าตายที่โรงเรียน นี่มันอาจจะฟังดูบ้าไปหน่อยนะ แต่ฉันคิดว่าอาจารย์ทรงเธอน่ะ เธอฆ่าคนที่ชื่อยองเบอะ ว่าไงนะ ไม่จริงนะ อาจารย์ทรงไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอก แต่ตอนนี้ฉันพอจะเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว นายหมายความว่ายังไง แล้ว นายมาที่นี่ได้ยังไง ฮึนายทำไมนายถึงมาที่นี่ โอเค ครับ พูดผิด ฉันอยู่แถวนี้ ฉันอยู่แถวแถวโรงเรียนตอนที่ได้ยินเสียงคนกรี๊ด ฉันก็เลยวิ่งมาที่นี่ ตั้งใจว่าจะแจ้งตำรวจ แต่พวกเขาก็ไล่ฉันออกมา บางทีเธออาจจะเป็นคนไปบอกพวกเขา เขาอาจจะเชื่อเธอก็ได้ เอาจริงดิ นี่มันแย่มากๆเลยนะ ไปกันเถอะ เข้าไปแจ้งตำรวจกัน เธอนำไปเลย ฉันจะคอยดูข้างหลังให้ โอ้โหใจดีจัง สถานการณ์ตอนนี้มันแย่มาก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะช่วยเธอเอง จริงหรือเปล่า เธอจะ นายเนี่ยมาโกหกฉันหรือเปล่า <laughs> มันเหลี่ยมแน่เลย <laughs> โอเคเราน่าจะโดนเหลี่ยมเซโฮ ที่นี่ดูเหมือน เซโฮฮัลโหลอ้าวเสียงประตูถูกปิด ด้วยแผ่นไม้ อ้าวเซโฮฮัลโหล ทำตัวตามสบายเลยนะมินา เชื่อฉันเถอะที่นี่นี่ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเอง โอ้ยปล่อยฉันไปคนเดียวเนี่ยนะทุกคนเป็นบ้ากันไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมทำแบบนี้ โถเอ้ยฉันจะปิดคลิป <laughs>
어?
เดี๋ยวนะ ฉันนึกว่าจะมีตำรวจอยู่เวรสัก คนสองคนสักอีก นี่ฉันตื่นขึ้นมา ในโลกซอมบี้หรือไงงันไงงัน <laughs> ไงงันคืออะไรวะ จริงไม่มีใครเลย เฮ้จำโปสเตอร์อันนี้ได้ฉันเคยมาถ่าย รูปที่นี่ กับหัวหน้าห้องในฐานะตัวแทนของโรงเรียนเพื่อโปรโมทรณรงค์ความปลอดภัย ต้องมีใครสักคนที่นี่จำฉันได้สินะอุ้ยหน้าเหมือนจัดอ้าวเรานี่หว่า <laughs> สวัสดีค่ะ โต๊ะประชาสัมพันธ์ไม่มีใครอยู่เลยฉันจะรอความช่วยเหลืออยู่ที่นี่ไม่ได้ จริง นั้น กระเป๋านี้ก็เงินของผมแล้วกันนะ <laughs> อุ๊ย มันจะมีกล้องวงจรปิด จะถูกใช้งานอยู่เป็นไปได้ไหมว่าจะมีใครที่อยู่ห้องรักษาความปลอดภัยอุ๊จริงหรือเปล่า แย่จัง ถ้าไม่มีคีย์การ์ดก็เปิดประตูไม่ได้ แต่มีเงินหรือเปล่า น่ามี เฮ้ยโหเอาละครับ เอาละครับเนื้อเรื่องเข้มข้น เนื้อเรื่องเข้มข้น ถ้าจะไปที่นี่ไม่ได้ ไปที่นี่ก็ไม่ได้ก็ไปข้างบน เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง มีอีกชุดเหรอ อันนี้โอ้โหเดี๋ยวนะ ทำไมมีแค่นี้อ่ะ ทุกคนจะบอกนะว่า ผมข้ามปะ เป็นไปได้เหรอ เดี๋ยวลองดู อันนี้คือโอ้โห จริงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่าผมข้ามอ่ะใช่ไหมอันนี้เยอะกว่า อันนี้ของแพงอะดิ หาที่เซฟก่อนแล้วกัน ตรงนี้แอบได้นะผมแต่ไม่รู้ว่าจะแอบที่ไหน
어?
โอ้ยเดี๋ยวนะแผนผังของอาคารถูกวางไว้บนโต๊ะ อุ้ยแผนที่เหรอ เย้ โอเคอันแรกนะครับผม 1/10 เวรทำความสะอาด โดยกิวเซโฮนะครับผมเรื่องราวประหลาดๆที่เกิดขึ้นกับฉันมันเริ่มจากเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดา ก็เหมือนปกติของทุกๆวัน มายองกิวสร้างปัญหาให้กับฉัน กับแทฮุนโดยมาตลอด มีอยู่มาวันหนึ่งพวกเราไม่อยากซื้อขนมปังให้กับเขาและเพื่อนหน้าโง่ของเขาอีกแล้ว เรื่องมันก็เลยมาถึงจุดแตกหัก ตอนนั้นเองที่อาจารย์เปียกปืนโฉดเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ทีแรกฉันนึกว่าเขาจะอยู่ข้างพวกเรา แต่ตาแก่นั่นดันสั่งให้พวกเราเข้าไปทำความสะอาดห้องเก็บของซะงั้น พวกเราเริ่มทำเวรกันตั้งแต่เย็นวันนั้น ฉันเดาว่าครั้งล่าสุดที่มีคนเข้ามาทำความสะอาดห้องนี้ก็คือ 20 ชาติที่แล้ว ขณะที่แทคุณทำความสะอาดอย่างขยันขันแข็ง ฉันก็แอบไปเปิดดูพวกของในกล่อง อ้าว แล้วไงต่อ อันนี้ครับผม อันนี้อันที่ 6/10 น้อมรับคำท้าโดยกิลเซโฮนะครับ คุณเชื่อไหม ฉันเริ่มที่จะชอบวิชาดนตรีมากๆ หลังจากที่ผ่านไปหลายเดือน ฉันก็เริ่มเชี่ยวชาญในการเป่าขลุ่ย รีคอนเดอร์ ฉันฝึกเป่าขลุ่ยที่บ้าน และนั่นทำให้ทักษะการเป่าขลุ่ยของฉันพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อาจารย์โนนะครับ บอกฉันว่าเธอไม่เคยเห็นใครที่เรียนรู้ได้เร็วขนาดนี้มาก่อนเลย ใครจะไปรู้ล่ะว่าฉันมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี พวกเขาค่อยๆฝึกจากโน้ตเพลงที่ง่ายๆที่สุด ง่ายที่สุดไปจนถึงโน้ตเพลงยากๆ มีโน้ตเพลงหนึ่งที่ฉันฝึกยังไงฉันก็เป่าไม่ได้ อาจารย์โนเลยให้มันเป็นความท้าทายที่ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ และฉันก็น้อมรับคำท้าของอาจารย์ ฉันเริ่มอยู่ซ้อมเป่าขลุ่ยที่โรงเรียนดึกขึ้นทุกวันทุกวัน บางครั้งฉันก็เป็นคนสุดท้ายที่จะออกมาจากโรงเรียน แต่ฉันก็ขยับเข้าไปใกล้เป้าหมายของฉันขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห กิวเซโฮขยันมาก น่าจะเป็นเซโฮเพื่อนหมู่ตอนเรา คือเป่าเก่ง แล้วก็แบบฝึกฝนไง เราจริงๆเราก็ต้องฝึกฝนไง เราจะไปเก่งได้ไง ใช่ไหมล่ะ มีเงินไหม ของเงิน โอ้ ขอบคุณครับ ไป ขึ้นไปข้างบน มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เก็บน้ำไว้ก่อนนะ พร้อมใช้ พร้อมใช้ เดี๋ยวรีก่อน รีก่อน ไป โอเค อุ้ย ระเบิด กลิ่นเหม็นเน่าที่ไม่พึงประสงค์ค่อยลอยตะคุ่มอยู่ในอากาศ หืม รากไม้นั่นเหมือนจะปล่อยควันพิษ พิษหายแล้ว ออกมาเลย ฉันควรจะกั้นหายใจ What the อ๋อ ติดพิษ โอเค นั้นก็ไม่เข้าไปแล้วกัน โอ้โห มีของ มีหนังสือ โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า โอ้โห มีเงินด้วย โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคนะผมก็สำหรับเกม The Coma 2 Vicious Sister นะครับผม ใน part นี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันใน EP หน้านะครับผม สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับโรงเรียนหลอนสยองนอนดึกนะครับผม ในคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม บ๊ายบาย เจอกัน